โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ณัฐพัชระ กันสกุล และหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั้งสี่ท่าน ได้แก่ นางสมพร รงวิจิตร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางสาวเอื้องทรายพนาพดุงธรรม หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางสาววชราพรศิลา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นางสาววชรากาใจ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป รวมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบแปด ท่าน โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา สร้างโอกาสทางการศึกษา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ใฝ่เรียนรู้ สู่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข นำความสุขสู่ชุมชน
โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา ได้เห็นความสำคัญและตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ จึงได้จัดทำโครงการทักษะการอ่าน โดยได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูง ในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่ติดเกาะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อพัฒนาการอ่าน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่การคัดกรองการอ่านของนักเรียน จัดทำแบบฝึกบัญชีคำพื้นฐาน นำไปใช้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาซ่อมเสริม โดยกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการวัดระดับความรู้ เอ็น ที และ โอ เน็ต เห็นได้จากการทดสอบ ฮิตเชส ครั้งที่ผ่านมา พบว่านักเรียนมีผลการอ่านอยู่ในระดับที่สูงกว่าร้อยละหกสิบขึ้นไป สะท้อนให้เห็นว่านักเรียนโรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา มีทักษะในการอ่านและการเขียนอยู่ในระดับที่ดี นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยา ยังได้รับการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งคุณลักษณะนี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ของนักเรียน เพราะการอ่านเป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเป็นปัจจัยที่สำคัญนำไปสู่ความสำเร็จได้